สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ นี่พาพี่น้องมาชมมาดู 320 น่าจะเป็นสติกเกอร์ใหม่ครับ NEXT GEN 2 หรือว่า Gen 2 สติกเกอร์มาภาคใหม่ สร้าง หรือว่า ตัว body อะไรก็ Next Gen นะครับ Gen 2 22 ตัน เจอกับพี่หลงไหมครับ เมื่อกี้นี่ 1.2 คิว ใบแท็กนี่ไม่ถึง 80 นะครับ อยู่ประมาณ 79 เซน 22 ตัน โอ้เสียง ดูเสียงปั๊มครับ เก็บหนักเหมือนกัน นี่ก็ถือว่าตัวท็อปเหมือนกันสำหรับเจ้า NEXT GEN 2 ครับ 320 สติกเกอร์มีไหม สติกเกอร์ 320 ไม่เห็นนะครับ เห็นแต่ CAT อย่างเดียว ชั่งน้ำหนักได้ ตั้งลึกได้พี่หลงครับ แม่รอทีเดียว สายแบกนี่เนี่ย220ครับ สอบผ่านแล้วครับ ไม่มีควันเลยนะ อ่ะ คุยกับลูกพี่ครับเพิ่งถอยได้มา200 ชั่วโมง แกะกล่องมาได้200 ชั่วโมง ตกเลยครับเพราะว่าลมแรง เจอกับพี่หลง Next Gen นะครับตัวนี้ Next Gen สติกเกอร์ใหม่ ถามว่าเจอ เทียบกับ D2 เป็นไง ตัวนี้จะแรงกว่าครับ ใหญ่กว่า น้ำหนักเยอะกว่า มอเตอร์เยอะกว่าลูกเล่นเยอะกว่าครับ เครื่องยนต์นั้นอยู่ที่ เครื่องยนต์นะครับ C7.1 158 แรงม้าครับ เครื่องยนต์นั้นขับปั๊มอย่างเดียว ไม่มีพัดลมติดเครื่องนะครับ ไม่มี ใช้พัดลมไฟฟ้า5ตัว ในการทำความเย็น นะครับเพื่อเน้นความประหยัด ปั๊มใหญ่ อาจจะยกแข่งได้ประมาณ150 กิโลนิวตันครับ สติกเกอร์ใหม่ พูดอย่างนี้ก็ได้นะ ว่าลูกเล่นเขาเหมือน Next Gen ทุกอย่าง ความเร็วเร็วกว่า D2 นะครับ อ๋อ พี่หลง ราชาบอดิน ใส่เต็มกล่องเหมือนกัน ป๋าขับเองเลย โอ้โหดังเงือกเงือกเลยครับ FN 527 10 สปีด เอา ผ่านครับ มิซูมิชิตาหวานตั้งรับ พี่หลงเลยน่าจะเปลี่ยนหัวมา เปลี่ยนหัวเป็นฟุโซไฟตูตาหวานนะครับ อ่ะ เดี๋ยวชมเจ้าแคท Next Gen สติกเกอร์ใหม่ Next Gen Next Gen 2 แม่ เสียงปั๊มเขาครางนิดๆครับ สุรินทร์หรือบุรีรัมย์จะมีคันเดียวครับสติกเกอร์ใหม่ ช่วงล่างก็จะ roller 8 ตัว carrier 2 ตัวครับ 1.2 คิวนี่ถ้าอุ้มนะครับอุ้มลักษณะนี้ประมาณ 2 ตันนิดๆนะครับ ประมาณ2 ตัน 2 นู่นแล้ว สติกเกอร์แคทก็จะมีสีแดง แล้วก็จะมีสีดำรังผึ้งนะครับ โรงงานผลิตหรือประกอบก็อยู่ที่จีนนะครับ แบรนด์ USA กระบอกสีดำ อ้าว เจ้าตาหวานไปแล้วครับ จะแรงไหม โยกนะลูกพี่โยกหน่อยป๋า ผ่านครับ ระดับรถ22 ตันนี่ต้องยกให้เขาแล้วครับเรื่องบุงกี ถ้าเทียบกับดูซาน225หรือว่า ฮิโดรเมกนะครับ220ก็ มีกล้องหลังพี่น้องลืมบอกไปกล้องหลังฝังที่บั้นท้ายเลย บั้นท้ายค่อนข้างจะใหญ่ <laughs> ถ้าเป็นหนุ่มก็บั้นท้ายใหญ่สาวก็บั้นท้ายใหญ่เนาะ ทั้งเชื้อเพลิงเป็นพลาสติกครับ ชนิดแข็งพิเศษ ทำให้ไม่มีไอน้ำนะครับ เวลาร้อนๆ ไหนๆมาแล้วก็ดูบั้นท้ายเขาหน่อย สติกเกอร์นี่ ออกแบบได้สวยงามอยู่ครับ กระบอกสีดำเก๋งใหญ่ดี ผมพี่น้องเห็นบั้นท้ายแล้วตกใจนะ แต่เขาเดินกล้องได้ดีมากครับฝังเข้าไป จบแคทเทอร์พิล่า ถือว่าโฉมใหม่แล้วครับ เอา ใส่ซีรีส์500ตัวนี้น่าจะ175แล้วเนี่ย สายเบรกเหมือนกันครับ ยาง825 R16 อูสมุนศักดิ์จัดให้ครับเนี่ย โอ้โหอุ้มนี่ สวดส่งเอวดู ใหญ่ครับดูใหญ่ เป็นเครื่องยนต์ เครื่องไดเรกนะครับ ไดเรก วัดรอบเครื่องแคทก็อยู่ประมาณ 1,800 รอบต่อนาที158นี่158แรงม้านะครับ <laughs> ถือว่า ใหญ่หนุ่มมากันใหญ่ รอดำมาครับ แถวภาคอีสานแถวบุรีรัมย์ก็จะหาดูยากครับแคท รู้สึกว่าตัวใหม่ก็จะ มีไม่กี่คัน ไม่ว่าจะ320 320 GC นะครับ จะเป็นเครื่อง4สูบ4สูบขนาด20 ตัน ตัวนี้ Next Gen ก็22 ตันนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ4 ล้าน 9นะครับ4,900,000 0%โอ้หลอด LED นี่1 2 3 4นับฝั่งนี้ได้4นะครับ น่าจะมี5ดวง หรือ5หลอด ไปดูบันท้ายเขาหน่อย รถถูกกระดาวอยู่ประมาณ 10% นะครับ อันนี้น่าจะเสียว เขาใช้แต่แคทนะครับลูกค้าเก่า น่าจะฟรีดาว ให้ดูด้านข้าง ช่วงเฟรมตัวเดินใหญ่ แคทก็ พยายามใช้เครื่องที่ขับปั๊มอย่างเดียวจะได้ save เชื้อเพลิงครับ ไม่ได้เอาพัดลมมาเป่ามาปั่นนะครับ ตะแกรงข้างๆระบายความร้อนถือว่า ทำได้ดีทีเดียวครับ บุ้งกีก็จะออกแบบ ห้าฟัน มีเหงือกมีปีกพร้อมนะครับ boom arm arm ก็เสริมแผ่นเหล็กพิเศษทับไปสไตล์แคทจะไม่มีสามแฉกนะ เอาเหล็กทับไปเลย ปัจจุบันแคท ก็ถือว่าถ้าระดับโลกก็ใช้กันทุกทั่วโลกนะครับ <coughs> เจอฝุ่นพี่น้อง รถขุดที่มีถังเชื้อเพลิงแบบพลาสติก ชนิดแข็งมี ที่ค่ายเดียวก็คือแคท เล็กเดียวนี่แหละ 300 C 323 323มี หลายหลายรุ่นกัน นี่ก็จะเขียนว่า Made in China แต่ก็อเมริกาโรงงานอยู่ที่จีนครับ สามารถที่ถ้าเราขุดลึก3 เมตรเราก็ตั้งได้ จะทำให้ผืนนั้นเรียบมาเลยนะครับ ความลึกได้แล้วก็ชั่งน้ำหนักได้ ลูกเล่นของเขา รอรถดำอยู่ครับ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0984543752 สวัสดีครับ